สวัสดีจ้ะพี่น้อง เป็นยังไงไม่ได้ลงคลิปหลายวันคิดถึงกันบ้างไหมเนาะ ไม่ได้ลงคลิปเป็นสิบสิบวันเลยจ้ะวันนี้ว่าจะมาพาเดินชมหลังๆบ้านแล้วก็จะคุยกันไป เรื่องนู่นเรื่องนี้ ก็มีคอมเมนต์ถามว่า ไปไหนไม่ได้ลงคลิปหลายวันไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็สบายดีอยู่จ้ะก็ขอบคุณด้วยจ้ะที่เป็นห่วงเป็นใยกัน สบายดีแต่ว่ายุ่งทำนู่นทำนี่ ลองจะหัด ขายของออนไลน์กับลูกอะไรเงี้ยจ้ะก็เลยเปิดเว็บไซต์ใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยมันก็เลยยังเหนื่อยอยู่ ทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลย แล้วก็ป๊อปก็พาไปดูพาแม่ย่าช้อปปิ้งมั่งอะไรมั่งทั้งเงี้ยจ้ะแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปตอนพาแกไปเกรงใจแกก็เลย ไม่ค่อยมีคลิปให้ดูช่วงนี้ คิดถึงเหมือนกันเลยจ้ะอยากจะลงคลิปอยู่ว่าจะไปหาเห็ดหาอะไรก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเห็ดจะออกหรือเปล่าอากาศร้อนมากพี่น้องอากาศร้อนเหมือนเมืองไทยบ้านเราเลยจ้ะร้อนร้อน นี่ตอนเย็นนี่ออกมานี่อากาศเย็นๆตะวันจะตกดินแล้วจะสองทุ่มแล้วเด้นี่สองทุ่ม สองทุ่มก็ยังไม่มืดเลยจ้ะสองทุ่มครึ่งที่นี่ยังไม่มืดเลยตอนนี้มืดช้า จ้ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ถาม ขอให้ลูกสาว ลูกสาวอ่ะ ช่วยแนะนำวิธีขายของออนไลน์อะไรให้ด้วย ก็ลูกสาวบอกแม่จะไปแนะนำใครได้แม่ลูกสาวก็เพิ่งเปิดยังไม่ยังไม่ถึงปีเต็มเลยเพิ่งจะได้ปีหนึ่งอะจ้ะ เขาอะ เพิ่งหัดทำเขาก็ไม่ได้เก่งนะคือลูกสาวก็บอกเขาก็ไม่ได้เก่งพอจะทำได้อะไรอย่างงี้จ้ะไม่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 กล้าจะมาบอกมาสอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่มืออาชีพอะจ้ะอยากแบบให้เก่งกว่านี้หรืออะไรกว่านี้หน่อยถึงจะมาบอกคนอื่นได้เพราะว่าลูกสาวบอกเขาก็เพิ่งหัดทำยังไม่ถึงปีเลย <laughs> เพิ่งจะได้เกือบปีจ้ะเกือบเกือบเกือบปีละอีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะถึงปี แต่เขาก็มีรายได้มีอะไรดีอยู่จ้ะขายของออนไลน์มันก็ยากอยู่ที่ว่าเราจะไปจับอะไรมาขายพี่น้องนี่อย่างลูกสาวเขาก็ขายของเฉพาะทางอะไรเงี้ยจ้ะ พวกรูปภาพกรอบรูปอะไรพวกนี้จ้ะมันจะมีแบบของพวกไอ้ เกาหลีอะไรเนี่ยเขาจะมีคนนิยมเกาหลีเยอะเขาก็ขายได้นะจ๊ะอ่ามันก็ มีรายได้ต่อวันเพิ่มขึ้นมาหลายบาทอยู่จ้ะอย่างน้อยก็จะจะลอง เอาพวกเสื้อผ้าอะไรไปโพสต์ขายอะไรเงี้ยจ้ะ ก็เพิ่งจะลองทำจ้ะยังยังไม่เสร็จด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> ถึงไม่ได้ทำคลิปยังไม่เสร็จด้วย มันมันยากอะจ้ะมันมีแต่ภาษาอังกฤษแล้วน้อยก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะก็ทำไป translate ไปถามลุงป๊อปมั่งถามลูกมั่งอะไรเงี้ยก็ทำทำไปมัวๆซั่วๆไป เดี๋ยวลองดูว่าจะประสบความสำเร็จไหม อยากจะพาไปหาเก็บเห็ดก็ไม่มีเห็ดเลยจ้ะพี่น้องดูจากอากาศแล้วตอนนี้อากาศร้อนมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูหลังบ้านจ้ะคุยกันไปเนาะ ดูนู่นดูนี่ไปเนาะพี่น้องมาทักทายกันจ้ะ
จะพี่น้องบรรยากาศเย็นๆหลังบ้านอากาศดีดีด้วย เขียวหญ้าในเขียว เมื่อคืนฝนลงมาหน่อยหนึ่งจ้ะมามาวันก่อนนะหญ้าเริ่มเหี่ยวแล้วนู่นสวนผักเราจะพาไปดูสวนผักนะหญ้าลุงป๊อบงามมากเลยจ้ะ ที่หญ้างามๆอย่างนี้ไม่ใช่นะจ้างจ้างเขามาดูแลเหมือนกันนะจ๊ะแกตัดเองเฉยๆแต่ว่าเวลาเนี่ยเขาจะมีคนมาฉีดยาฉีดอะไรให้ เหมือน นุ่มเหมือนปุยเดินนุ่มมากเลยจ้ะ จ้ะ เพื่อนบ้าน ลูกสาวไปทำงานจ้ะลุงป๊อปอยู่ในบ้านมันร้อนแกไม่อยากมาจ้ะบ้านฝรั่งเขาจะเป็นสไตล์นี้เลยจ้ะข้างหน้าเหมือนชั้นเดียวข้างหลังก็จะเป็นสองชั้นถ้าไหนมีสองชั้นข้างหน้าก็จะเป็นบ้านสามชั้นอะไรประมาณนั้นเลยจ้ะ จ้ะมาดูไอ้ แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ที่หลังบ้านนะจ๊ะมันมีเห็ดงอกตลอดเลยจ้ะเนี่ยไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ยเนี่ย <laughs> กินได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้เต็มเลยเห็ดอันนี้ นี่ก็เห็ดนะเนี่ยพี่น้องไม่รู้เห็ดอะไร มันจมหญ้าอยู่ หลังบ้านก็มีเห็ดเลยพี่น้อง เฮ้ยอันนี้กำลังดอกจ้ะนี่ ดอกสีชมพู แบล็คเบอร์รี่ ปีที่แล้วไม่ได้เก็บให้ดูอุ้ยตรงนี้เริ่มหน่วยแล้วพี่น้อง เริ่มมีลูกแล้วเนี่ยนี่นี่เห็นไหมแบล็คเบอร์รี่ น้อยไปเห็นในป่าก็ลูกประมาณนี้เลยจ้ะแบล็คเบอร์รี่ป่า เต็มเลย กำลังจะออกตอนไปเก็บเห็ดนะจ๊ะไม่ลืมถ่ายดู งามเลยเด้จ้ะดูนู่นดูนี่ไปพี่น้อง หลังบ้านอากาศเย็นๆปีนี้หม่อนหม่อนไม่ค่อยดกนี่หม่อนฝรั่งต้นนี้ปีที่แล้วได้เก็บปีนี้มันไม่ดกเท่าไหร่เลยนี่ แต่ก็พอมีอยู่นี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 ่ ยังไม่ได้เก็บนี่ของกินได้เลยพี่น้องนี่นี่ ไม่ได้เดินมาหลังบ้านหลายวันมันสุกไวเลยนี่ แต่ละสุกนี่นกแต้มเลยพี่น้อง หวาน เอาเดี๋ยวจะได้เก็บแล้วเนี่ย หวานหวานหวาน หืมหวานจริงพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ โอ้ไม่ได้เดินมาดูบอกมันไม่ค่อยดก มันก็ดกอยู่พี่น้องนี่ โอ้มีของกินตลอดอะจ้ะหนาเนี่ย ต้องไปเก็บในใกล้แล้วพี่น้องหลังบ้านนี่แหละของกินทั้งนั้นเนี่ย นกจะมาดู ปีนี้มันลูกไม่ค่อยใหญ่เท่ามาปีที่แล้วปีที่แล้วลูกใหญ่กว่านี้นะ ดูสวนผักพี่น้อง นี่พาไปดูสวนผัก จ้ะนี่สวนผักเริ่มจะได้กินแล้ว อันนี้ต้นไอ้นั่น ถั่วลันเตา มีแตงไทยพี่น้องแตงไทย เพิ่งจะได้เห็นใบสองสามใบนี่ ปีนี้จะปลูกหลานี้แต่นี้พริก อันนี้พริกซื้อเข้ามาดอกจ้ะนี่ อันนี้มันเป็นเพลี้ย ถั่วลันเตาเป็นเพลี้ยมันไม่ค่อยขึ้นปลูกพร้อมกันนะแต่อันไหนมันงามก็งามอย่างงี้พี่น้องดูไหม อันนั้นมันไม่ขึ้น มีเพลี้ยมีอะไรลง นี่ก็ พริก นี่พริกปลูกใหม่รุ่นหลังก็มีนี่เห็นไหม เด็ดยอดอยู่ยังไม่แตกเลย นี่จ้ะอันนี้ผลงานกินแต่โบแดงเอามาจากเมืองไทยพี่น้อง ปลูกได้อาทิตย์เดียวเฮ้ยประมาณสิบวันนี่จ้ะออกพรึบเลยเห็นไหม แต่ตรงนี้อีก ชอบหอมบ้านเองตรงไหนพี่น้องงอกขึ้นมาก็แตกกอเห็นปะ หอมฝรั่งไม่มีแตกกอเลย อันเดียวโคโลโคโลออกมางั้นแหละพี่น้องนี่ ดูหอมบ้านเองแตกกอ แยกกินแล้วมันก็แตกกอใหม่ นี่ไอ้นี่ ได้กินแล้วเห็นไหม เริ่มดอกแล้ว อันนี้ลูกใบโหระพาเดี๋ยวดันเพาะไว้เพิ่งจะงอก ผักแมงลัก อันนี้โหระพา
จ้ะพี่น้องบรรยากาศตอนเย็นๆหลังบ้าน ดีอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปดูลูกป๊อปหน่อยทำอะไรอยู่เนาะพี่น้อง กินข้าวเย็นแล้วเด้อจ้ะวันนี้ ไปตลาดไปไปซื้อของแล้วก็ไปกินข้าวเย็น นี่ห้องเก็บของเลยกันผ่านห้องเก็บของรกมากเลยดูทั้งถังขยะทั้งอะไรก็ไม่รู้ เดินเที่ยวกันไปพี่น้องมีอะไรโอ้มืดตึบบ้านมืดตึบพี่น้อง มันจัดทุกคนบ้านมืดตึบ ป๊อปอยู่คนเดียวไม่เปิดไฟดูแกนั่งอยู่ <laughs> น่ามาถึงเปิดไฟ ฮัลโหลป๊อป
Hello, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> You like that?
Dark.
Dark.
It's almost.
ไม่ได้กินไก่กันพี่น้อง เหลือแต่กระดูกอยากอายเด้โชว์กระดูก ลูกสาวไม่อยู่จ้ะวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวให้ดู มีอะไรนอกจากกับผ้าเดินเล่นแถวแถวบ้านนี่แหละ ฮัลโหลฮัลโหล
Hello. Are you following me around?
มืดมากเลยพี่น้อง เข้ามาในบ้านมืดแต่ข้างนอกยังไม่มืดดีเด้น่ะดูหน้าบ้าน จ้าหน้าบ้านมัวมัวกระจกมันมัวพี่น้อง ไม่ได้เช็ดอายเด้
I'm gonna go lock the door, okay?
Yeah. จ้ะทุกคนช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจ้ะชีวิตก็ดำเนินไปแบบเดิมๆมาจ้ะ จะทำคลิปให้ดูก็กลัวจะเบื่อกันก็เลยไม่ค่อยได้ลง ก็คิดถึงนะคิดถึงที่เคยอ่านคอมเมนต์บางทีเขาลงคลิปไปก็คนเดิมๆคอมเมนต์ประจำก็คิดถึงอะไรจ้ะแต่ว่า ก็ยังไงเราบางทีมันก็ไม่มีอะไรจริงๆกันจ้ะก็จะไปโพสต์เดิมๆก็กลัวเขาจะเบื่อก็เลยไม่อยากโพสต์อะไรประมาณนั้นนะจ้ะก็เลย เออ ก็เงียบๆไปมั่งแต่ก็สบายดีก็คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมเลยจ้า มีเวลามีอะไรใหม่ๆก็จะทำคลิปให้ดูเรื่อยๆจ้ะอัปเดตเรื่อยๆแหละมัน เวลาไม่มีอะไรก็จะเงียบๆไปนิดนึงด้วยพี่น้องก็ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปนี้ก็คงจะลากันแค่นี้แหละจ้ะลุงป๊อปไปปิดประตูหลังบ้านให้แล้วเมื่อกี้เดินเข้ามาไม่ปิด <laughs> จากคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้จ้าพี่น้องสวัสดีจ้าโชคดีทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง